ไฮ เราชื่อเอิญ ทริปนี้เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ สามวันสองคืน กับเพื่อนที่ชื่อว่าจันเจ้า เราเดินทางทั้งไปและกลับด้วยรถไฟด่วนชั้นสอง รอบสี่ทุ่มครึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟรอบดึกขนาดนี้ ปกติถ้าเป็นรอบดึก เจ้าหน้าที่จะเตรียมปูที่นอนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่วันนั้นเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยเจ้าหน้าที่เลยเพิ่งมาปูให้ ไม่นานนักเราก็ขึ้นมาบนเตียงชั้นบน ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยที่นอนชั้นบน ซึ่งเมื่อเทียบกับการนอนชั้นล่างและ ชั้นบนนอนโคตรจะยากเลย เพราะว่าต้องทรงตัวให้กับรถไฟที่โคลงเคลงไปมา เรารู้สึกเหมือนจะตกตลอดเวลา แถมอีกอย่างไฟบนเพดานก็ส่องมาแยงตาอีก แต่สุดท้ายตอนเที่ยงคืนเราก็ตัดสินใจที่จะข่มตานอน บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ ล้อเล่น นอนไม่ได้เลย เพราะว่าแสงไฟแยงตาสุดๆ เราเลยตัดสินใจใช้เสื้อกันหนาวที่ใส่มาพันตา แล้วก็ข่มตาให้นอนหลับไป แต่สุดท้ายก็หลับๆตื่นๆ ไม่ได้นอนหลับสนิทขนาดนั้น พอท้องฟ้าเริ่มสว่าง จันเจ้าก็มาปลุกเราให้ลงไปนั่งข้างล่างด้วยกัน จริงๆ เพราะเราเป็นคนบอกไว้เนี่ยแหละว่าถ้าตื่นแล้วให้เรียกด้วย เพราะเราอยากจะตื่นมาดูท้องฟ้ายามเช้า แล้วก็อย่างที่บอก เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยชั้นมหนึ่ง รวมๆตอนนี้ก็สิบกว่าปีละ ผ่านกันมาทุกช่วงเวลาของชีวิต แต่ถึงอย่างไรเราก็ยังรู้สึกว่าเราสองคนยังเป็นเด็กอยู่เสมอ ระหว่างทางวิวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับระหว่างวิวธรรมชาติกับวิวเมือง และแน่นอนเราไม่ลืมที่จะหยิบสมุดสเก็ตช์ติดมาด้วย เนื่องจากว่าเราอยากจะเอามาวาดรูปเล่นด้วยในทริปนี้ และตอนนี้โทรศัพท์เองก็ไม่มีสัญญาณ จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสุดๆ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที พวกเราก็มาถึงที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ และที่แรกที่เราไปก็คือร้านข้าวซอยป้าล่า ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานี จากนั้นจึงไปเช็คอินเพื่ออาบน้ำและแต่งตัว เตรียมตัวไปเที่ยวตอนเย็นต่อ และเนื่องจากบริเวณใกล้ๆที่พักมีร้านขายหนังสือเยอะมาก จันเจ้าก็เลยแวะ เพราะว่าจันเจ้าเป็นคนชอบอ่านหนังสือสุดๆ ส่วนเราไม่ใช่เลย ดังนั้นเราก็แค่เดินเล่นดูรอบๆ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็เดินมาต่อกันที่ร้านหวายน้ำผึ้ง ตรงถนนช้างม่อย ร้านยอดฮิตที่คนจะต้องมาถ่ายรูป ซึ่งในร้านก็จะขายพวกของจักสานต่างๆ ร้านถัดมาก็คือ Stand Behind the Yellow Line ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เรามาบ่อยมาก มาทุกครั้งเลยที่มาเชียงใหม่ ร้านนี้เต็มไปด้วยของน่ารักน่ารักมากมาย จนแบบไม่สามารถเลือกได้ว่าจะซื้ออะไร ถ้ามีเงินก็จะเหมาหมดร้านเลย
ขนมหวาน
สักพักเราก็อยากกินของหวานเลยไปแวะที่ร้านขนมหวานแถวๆนั้น ซึ่งสิ่งที่เราสั่งมาก็คือน้ำแข็งใส รสชาติก็คือน้ำแข็งใสปกติ แต่ว่ามันสดชื่นมากตอนที่ได้กินตอนนั้น เราเดินเล่นแถวๆนั้นเพื่อรอเวลาไปร้านไฮแลนด์ที่เราได้จองไว้ตอนหกโมง ตามตรอกซอกซอยต่างๆ มีแต่สิ่งน่ารักเต็มไปหมด ทั้งหมา แมว บ้านเรือน และผู้คน เรียกได้ว่าเดินได้เพลินๆ อากาศก็ไม่ร้อนด้วย และในที่สุดเราก็มาที่ร้านไฮแลนด์ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่เรามาทุกครั้งตอนที่มาเชียงใหม่ เพราะดูดิทุกคนบรรยากาศโคตรจะดีเลย มองเห็นภูเขาแล้วก็ถนนข้างล่าง อากาศก็ดีสุดๆ แถมอาหารที่นี่ก็ยังรสชาติอร่อยอีกด้วย และเนื่องจากว่าพวกเราไปในวันธรรมดา ทำให้คนไม่ได้แน่นมากนัก บรรยากาศกำลังสบายๆเลย แต่เราเคยไปช่วงเสาร์อาทิตย์ ร้านแน่นสุดๆ แทบไม่มีที่นั่ง และจะบอกให้นะทุกคน สิ่งที่เราชอบมากในร้านนี้ก็คือ หนังไก่ทอด อร่อยมาก คือมันเป็นหนังไก่ที่ชุ่มไปด้วยซอสอะทุกคน เรากินไปสองไม้เลย และร้านที่สองที่เรามาต่อก็คือร้านนุ้ย เป็นร้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเหล้าบ๊วยและเหล้าผลไม้ต่างๆ ซึ่งเราก็สั่งมากินกับเพื่อนคนละแก้ว และนี่ก็คือการลองกินบ๊วยดองครั้งแรกของเราสองคน ไม่นานก็กินจนหมดแก้ว จริงๆก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เมานะ แล้วก็ตอนแรกจะไปร้านนอร์ทเกตแต่คนเยอะมากก็เลยกลับมาห้องแล้วก็กินแตงโม สวัสดีวันที่สอง วันนี้เราไปหลายที่มากๆเลย โดยเริ่มวันตั้งแต่ตื่นหกโมงเช้า แล้วก็เตรียมออกไปรับรถตอนประมาณแปดโมง แต่ว่าก่อนออกไปก็มาเดินเล่นแถวๆซอยตรงที่พักนิดหน่อย อากาศกำลังดี แล้วก็เงียบสงบมากๆ ไหนอ๋อ หลังจากที่เราไปเอารถที่เราได้เช่าไว้แล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่ ที่ไหนนะ อ๋อ น้ำตกแม่สา ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอมาถึงไม่มีคนเลย บรรยากาศเงียบมาก แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะได้ฟินกับธรรมชาติแบบใกล้ชิดสุดๆน้ำตกมีทั้งหมดสิบชั้น เราใช้เวลาเดินกันไปเป็นแบบครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันเหนื่อยมาก แต่ว่าก็รู้สึกว่าถือเป็นการออกกำลังกาย และธรรมชาติรอบข้างก็ทำให้เรารู้สึกดีมากๆเช่นกัน ระหว่างทางเราก็มีแวะนั่งพักบ้าง ถ่ายรูปเล่นบ้างตามประสา เพราะว่าไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้ววินาทีที่เราได้เอามือมาสัมผัสน้ำที่กำลังไหล มันดีมากเลยทุกคน คือแบบ ไม่รู้ดิ เราไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเรารู้สึกเครียดกับหลายๆเรื่องมาก และนี่ก็ถือว่าเป็นทริปในไม่กี่ทริปที่เกิดขึ้นในช่วงปีนี้ เราก็เลยรู้สึกโคตรดีเลย
かしく響いた真昼の静けさ。夏の日息が遠くなるほどの
จากนั้นเราก็เดินทางกลับ จุดหมายต่อไปก็คืออ่างแก้ว สถานที่ยอดฮิต ที่เราก็มาทุกครั้งเช่นกันเมื่อมาเชียงใหม่ ครั้งนี้เขาจัดงานพอดี ก็เลยค่อนข้างครึกครื้น มีของกินมากมาย แล้วก็คนเยอะด้วย ต่อไปเราก็มาที่นิมมาน มาเจอร้านเหล้า ซึ่งมีหนังสือขาย โปสการ์ดและของฝากต่างๆ และตามต่อด้วยร้าน Midlife Crisis ร้านนี้ตอนกลางวันเปิดเป็นคาเฟ่ และตอนกลางคืนจะเป็นบาร์ที่ชั้นสอง เมนูเขาน่ารักมาก และเราก็สั่งกันมากินสามแก้ว จากนั้นก็ไปที่ร้านมโหรี ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เราชอบมากๆในทริปนี้ และคิดว่าครั้งหน้าจะมาซ้ำแน่นอน ก่อนกลับห้อง เราแวะซื้อเฟรนช์ฟรายกันกิน เพราะว่าอยากกินมากๆ และแล้ววันสุดท้ายก็มาถึง เราเริ่มกันด้วยที่ร้านชามเช้า เพื่อไปกินอาหารเช้า บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็คนเยอะด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดา เราสั่งเป็นไข่กระทะ ส่วนจันเจ้าสั่งเป็นโจ๊ก รสชาติก็ปกติทั่วไป แต่บรรยากาศดีก็ถือว่าโอเค จากนั้นเราก็เดินมาที่บ้านข้างวัด ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านชามเช้ามากนัก ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาบ่อย ซึ่งเรารู้สึกว่าครั้งนี้ที่บ้านข้างวัดดูมีร้านเยอะขึ้น แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะขึ้น ตามต่อกันที่ร้าน Paper Spoon ร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆจากบ้านข้างวัดอีกทีหนึ่ง ในร้านมีโซนที่เป็นคาเฟ่ โซนแกลเลอรี่ แล้วก็โซนขายของนิดหน่อย บรรยากาศในร้านดีมากๆเลย ร่มรื่นสุดๆ เรากับจันเจ้านั่งอยู่ในร้านนี้ประมาณสองชั่วโมงได้
終わりの季節が揺らめいていた。砂浜には赤いパラソルがあるのに。
หลังจากนั้นเราก็เดินมาที่วัดอุโมงค์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้าน Paper Spoon แล้วก็บ้านข้างวัด บรรยากาศภายในมีความเงียบสงบและร่มรื่นมากๆ ก่อนที่จะไปที่สถานีรถไฟเราก็มาแวะกันที่ตลาดจริงใจ เพื่อเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกิน เรากินเป็นหมูทอดกับไส้อั่ว และแล้วเราก็ต้องมาสถานีรถไฟ ซึ่งไม่อยากกลับเลย แต่ก็ต้องกลับแล้วทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะ เชียงใหม่ บ๊ายบาย